โผกนำนะครับเนาะ
ครับแม่นอยู่บ่ครับเขาว่าอยู่นี่นี่ขายหนูได้ปีละเป็นล้านแม่นบ่ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
อ๋ออันนี้เรื่องจริงเลย
เอาแบบ นี้เลยครับตรวจสอบได้เลยครับผมถ้าทีมงานผมจะหูเลยว่าเดือนหนึงนี่ ยอดนี่ผมจะแจ้งยอดลูกฟาร์มผมตลอดเลยว่าหรือว่าทีมงานผมตลอดเลยว่ายอดเดือนนี้เดือนนี้เท่าใดเท่าใด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหนูพุกสำโรงนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นมีรายได้จากการเฮ็ดหนูพุกนะครับถึงเฉลี่ยปีละล้านกว่าบาทนะครับเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ
คือกัน ในเรื่องของ ตลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักเบิ่งครับ
สวัสดีครับผมฟาร์มหนูพุกใหญ่สำโรงอุบลราชธานีเอาเนาะชื่อจริงก็ ฟาร์มหนูพุกภูบดินทร์ฟาร์มกับตั้งอยู่สำโรงเฮาเนี่ยแหละครับอุบล
อยู่สำโรงนะครับอุบลราชธานีนะครับเป็นฟาร์มหนูพุกนะครับเนาะ
ครับผม ครับ เป็นฟาร์มหนูพุกใหญ่ครับสายพันธุ์พัฒนาแล้ว
ครับ
ก็คือคัดมาจากสายพันธุ์ที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็มาพัฒนาต่อในเรื่องของตลาดเป็นหนูใหญ่ครับรุ่นนี้ก็จะเป็น มีตัวนี้จะเป็นหนูเลือดลอยเป็นสายใดมาจากเอื่อยเพิ่นมาจากท่าตูม
ครับ
แล้วก็จะมีสายทับไต่ทับไต่ก็จะมีตัวดำดำทับไต่เชียงรายผสมกันในลูกมันก็สิโอเคครับผม
ครับ เริ่มต้นเลี้ยงนี่มาโดนหรือยังครับ
ก็ได้เกือบ2 ปีแล้วครับ
ได้2 ปีกว่า
ครับผม
ครับหนูแบบนี้มีวิธีการเลี้ยงยากบ่
วิธีการเนี่ยครับผมจะแนะนำในเรื่องของสมาชิกที่เป็นลูกฟาร์มผมคือเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับเนาะผมนี่จะเป็นแม่ฟาร์มครับเป็นแม่ฟาร์ม
ครับ
ฟาร์มตรงนี้นี่ที่ ผู้ติดตามเห็นนี่จะเข้าใจเลยว่าเป็นจุดพักหนูแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายหนูบ่ว่าจะเป็นชุดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ชุดของหนูเนื้ออยู่นี่จะเป็นจุดกำเนิดครับผม ก็คือผู้ใดสนใจยังเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่เลี้ยงแล้วบ่มีตลาด
อ๋อ
ก็มาส่งอยู่นี่ได้ครับยิ่งถ้าเป็นสายพันธุ์ของลูกฟาร์มเฮานี่จะมีโปรโมชั่นให้หลายๆอย่าง รายละเอียดตรงนี้นี่ผมจะชี้แจงกับลูกฟาร์มตลอดว่า เรื่องการตลาดเนี่ยของผมจะเป็นตลาดกลาง ให้ลูกฟาร์มว่าถ้าซื้อกับฟาร์มผมไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของประกันราคา
อื
ประกันหมันประกันตายประกันตลาด
ม ครับ
ครับผม ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวชี้แจงทีละข้อ ประกันตายนี่ก็คือว่าสมมติรับหนูจากผมไปนี่เดือนหนึ่งนี่ ถ้ามีตายผมก็จะคืนให้ คือ turn ตัวใหม่ให้เลย
ครับ
ครับนี่คือประกันตายภายใน1เดือนครับประกันหมันเนี่ยหนูเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับถ้ามือใหม่นี่จะเจอกันก็คือ สมมติเลี้ยงมา50บ่อสิออกลูกจริงๆอะครับบ่ถึง50บ่อครับจะออกจริงๆอยู่ประมาณ80%อีก 20%นี่สิบ่ออกลูก ครับ
อืม
ก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมีโปรโมชั่นทางด้านคือการเฮ็ดให้ลูกค้าเชื่อมั่นในฟาร์มเพราะว่า
ครับ
หนูทุกโตที่ออกจากฟาร์มเฮานี่ จะเป็นตัวแม่นะครับเนาะ ผมจะให้เลยว่าถ้าหมันนี่ เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ภายใน1เดือนภายใน3เดือนครับผม
อืม ครับ
ก็คือ หนูนี่ ถ้าเราเอาไปปุ๊บนี่ช่วงแรกนี่1เดือนให้โอกาสก่อนครับถ้าบ่ท้องสลับคู่ครับสลับคู่สลับแม่ อาบน้ำสลับปู่สลับแม่ไปสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ จะแนะนำกันจังซี่แล้วก็เอาลงใหม่เอาลงฟาร์มใหม่เอาลงเขาบอใหม่สลับแล้วเอาลงบอใหม่ให้โอกาสเทื่อนึงเป็น2เดือนครึ่งเป็น 3เดือนครับทั้งเบิดอย่างละเดือนครึ่งบัดนี้พอจังซี่แล้วเรียบร้อยเนี่ยเฮาก็จะ
ครับ
มาดูว่ามันท้องบ่ถ้าบ่ท้องเฮาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้คือประกันหมันประเด็นที่ 2คือประกันหมันครับ
อืม ครับ
ประเด็นที่3ก็คือประกันตลาด อย่างตลาดเนี่ย ผมจะมีตลาดให้ลูกฟาร์มผมแบบ ตลาด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยถ้าคัดผ่านนะครับเนาะตามเกณฑ์ที่เฮาก็คือว่าง่ายๆคือว่าให้เลี้ยงได้คือผมที่ผมเอาไปส่งให้ท่านนี่ ท่านก็สามารถมาขายคืนผมในราคาอย่างสมมติผมขายให้ท่าน 1,000 บาทแต่ท่านก็สามารถคืนผมในราคา
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือ600 บาทขึ้นไป600 700 800จังซี่ได้เบิดครับขึ้นอยู่กับเกณฑ์หนูของท่านว่าท่านหนูของท่านสวยงามปานใด
อื
ครับ
ม
แต่ว่าส่วนที่คัดบ่ผ่านกับบ่แม่นว่าสิปล่อยถิ่มครับผมก็จะมีตลาดรองรับก็คือตลาดหนูเนื้อ ตลาดหนูเนื้อที่นี่ก็คือ160 บาท170 บาท
ครับ
ถ้าบ่แม่นช่วงเทศกาลครับ
ตัวนี้เป็นกิโลป่ะครับหรือว่าจะเป็นตัวอ๋อ
กิโลครับตัวเป็นๆครับตัวเป็นๆนี่จังซี่เลย
ครับ
ตัวเป็นๆเลยครับ แบบ
ยุบ
บ่ต้องชำแหละบ่ต้องหยังครับตัวเป็นๆนี่สั่งกิโลครับ160ถึง170 บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าช่วงเทศกาลก็สิมี180ถึง190 บาทครับผมขึ้นอยู่กับช่วงของหนูขายดีบ่ดีนำ
อืม ครับ
ครับผมลูกฟาร์มเฮาอย่างสมมติว่า ผมขายได้ราคาดีขึ้นลูกฟาร์มผมก็ต้องได้เพิ่มราคาคือกันครับบ่เอาเปรียบกันแต่เวลาลงเฮาก็ปรับลูกฟาร์มเฮาลงคือกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดช่วงของเทศกาลกับผู้บริโภคนำนะครับเนาะ
ครับแม่นอยู่บ่ครับเขาว่าอยู่นี่นี่ขายหนูได้ปีละเป็นล้านแม่นบ่ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
อ๋ออันนี้เรื่องจริงเลย
เว้าแบบ นี้เลยครับตรวจสอบได้เลยครับผมถ้าทีมงานผมจะหูเลยว่าเดือนหนึงนี่ ยอดนี่ผมจะแจ้งยอดลูกฟาร์มผมตลอดเลยว่าหรือว่าทีมงานผมตลอดเลยว่ายอดเดือนนี้เดือนนี้เท่าใดเท่าใด ในการซื้อมาขายไป
อืม ครับ
บางส่วนนี่ได้หลายกว่านั้นครับแต่ว่าคือผมบ่ได้ โอนเป็นเข้าแอปจังซี่นะคือจ่ายเงินสดกันจังซี่นะครับจ่ายเงินสดกันแล้วก็ คือบ่ได้เข้าแอปเข้าหยังบ่ได้ผ่านบัญชีก็มีครับ
ครับ
ผู้ใดเลี้ยงหนูล่ะเกิดท้อเกิดมีปัญหาหลายๆด้านนี่โทรมาปรึกษาได้เด้อครับเด้อปัญหาใหม่ๆของ หนูที่ เกิดขึ้นนี่ชาวเลี้ยงหนูที่เกิดขึ้นนี่ก็คือปัญหาหลักๆก็คือ1กัดลูกครับ
อืม
กัดลูก2หนูบ่ออกลูก
ครับ
ครับ3หนูเป็นโรคตายหนูบ่ได้เป็นโรคตายหรอกครับปัญหาหลักๆก็คือมันเป็นหวัด มันเป็นปอดครับแล้วก็นอกไปเองบ่สำบายจังซี่ก็นอกไปเลย
อืม
ครับ
บัดนี้เรามีวิธีป้องกันจั่งใดครับในการบ่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ครับ
วิธีการป้องกันที่ฟาร์มนะครับ ถ้าเรื่องหนูตายนี่ปัญหาหลักๆก็คือเป็นหวัดครับเฮาก็ใส่แกบแน่ใส่ที่กำบังลมให้แน่ก็คือในบ่อนี่อากาศมันเย็นครับลมมันบังอยู่แล้วแต่ว่าอากาศที่มันเข้าไปมันเย็นครับเอาฟางเอาหยังให้แน่สินะช่วงหน้าหนาวจังซี่ครับก็ให้ใส่ฟางหลายแน่สินะ
ครับ
ก็คือเพื่อเพิ่มความอุ่นให้หนูแล้วก็ในน้ำนี่ก็สิผสมพวกเกี่ยวกับวิตามินแน่แล้วก็ถ้าฮู้ว่าหนูเป็นหวัดนี่เฮาก็จะใส่ ยาครับเป็นยาแก้ไขยาพารายาแก้ปวดเท่านี้ล่ะผสมบดบางๆให้หนูกินครับก็สามารถที่จะลด
อืม
การติดเชื้อขึ้นได้ครับ
ครับ ครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากเลี้ยงหนูนี่ทางฟาร์มเราสิมีคำแนะนำจั่งใดครับ
ครับผม จะเริ่มการแนะนำนะครับเนาะฟาร์มทางฟาร์มเฮาจะเลี้ยงหลักๆก็คือใส่เป็นท่อครับเป็นท่อซีเมนต์ จะเป็นท่อซีเมนต์ก็คือ ท่อสวมเฮานี่นะครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม ท่อสวมเฮา
ครับ
ใส่2อันนะครับเนาะเทิร์นใส่กัน80ครับผม80คูณ40ครับขนาดว่างเทิร์นใส่กันเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใด มีฝาห้องครับจะเป็นฝาปูนเฉลี่ยค่าใช้จ่ายของตรงนี้นี่ก็คือมีฝาปูน100 ทออันละ100ครับเป็น200
ครับ
300แล้วครับแล้วก็จะมีฝานี่ถ้าท่านมีไม้เก่าหรือว่าไม้ยังมาประกอบเฮ็ดฝาก็ได้ครับหรือว่าท่านจะใช้เป็นแผ่นเรียบจังซี่ก็ได้ครับ
อืมแผ่นเรียบแบบนี้ก็ได้
ครับแผ่นเรียบจังซี่สามารถแผ่นหนึ่ง100กว่าบาท140 150บาทตัดได้ประมาณ 3-4 แผ่นครับ
ครับ
ครับผม 3-4 บอใส่ได้เลยครับ ส่วน ในเรื่องของด้านในครับผมด้านในก็จะเป็นจุกน้ำครับตรงนี้คือเป็นจุกน้ำเนาะจุกืน้ำเฮาก็จะมีเป็นแบบลักษณะก็คือบางคนก็ใส่เป็น
อ ม
ระบบคอเลยครับบางคนก็ใส่เป็นระบบจุกน้ำแต่ว่าของผมเนี่ยจะใส่เป็นจุกน้ำครับเป็นจุกน้ำหมู จุกน้ำหนูหน่อยจังซี่ครับ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็น
ครับ ต่อเข้ากับสายยางครับ
นี่นะครับ
ครับผมต่อเข้ากับสายยาง
พอเขากับสายยาง
ครับผม
นี่นั่นเพิ่นมีการเดินไว้แบบนี้นะครับอยู่
นี่ครับสายยาง ครับจะเดินจังซี่ครับจะคือจะต่อเข้าทั้งนี้
มันสะดวกสบายแบบไหนครับแบบนี้ก็
ก็คือเฮาเทน้ำใส่หม่องเดียวเลยครับก็คือเทใส่หม่องนี้
อ
ก็คือน้ำก็จะไหลวนไปทั่วฟาร์มเลยครับ
ืม อ
โดยที่เฮาบ่ต้องมาก้มเข่าก้มหงายก้มลุกขึ้นจังซี่ครับ
ืม ครับ
ปัญหาหลักก็คือการให้จุกน้ำหนูก็คือหนูจะเล่นน้ำครับให้ความ ให้ความด้านนี้ลงครับอย่าหงายขึ้นถ้าหงายขึ้นนี่หนูมันง่อย หนูมันง่อยเหยียบน้ำมันจะไหลอยู่บ่เศร้าครับ
อ๋อ
ให้ความลงครับให้ความลงให้ความทั้งนี้ลงหนูมันกัดกินได้ตามปกติคือกันครับผม
ครับ อืม
ครับผม
อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆเนาะ
เคล็ดลับง่ายๆครับ
เคล็ดลับง่ายๆให้ความปากลงนะครับ
ครับผม ก็จะมีกันกัดกันยั้งไซนะครับตามใดตามเพจตามยั้งเข้าใดครับ
อืม
ครับผม มานี่เริ่มจากอุปกรณ์แล้วครับผมมานี่อุปกรณ์นี่ ก็คือพอมาจบสินที่อุปกรณ์แล้วตกเฉลี่ยแล้วประมาณ300กว่าบาทครับเดืออุปกรณ์
ต่อหนึ่งชุดเนาะ
ต่อบอครับ
ครับต่อหนึ่ง
บ่รวมหนูครับผม
ครับบ่รวมหนูนะครับ
หนูนี่ท่านอาจจะซื้อได้ในราคาที่ถือกว่าหรือว่าแพงกว่าหรือว่าแล้วแต่สายพันธุ์ครับที่ว่าสายพันธุ์ใดเขาจะรับประกันยังแน่หนูที่มีการตลาดที่มั่นคง
ครับ ครับ
ราคากลางก็จะมั่นคงครับบ่ขึ้นบ่ลงง่ายก็คืออยู่ประมาณมั่นคงแต่ว่าจะมีช่วงของโปรโมชั่นคือจังฟาร์มผมจังซี่ถ้าช่วงโปรโมชั่นก็ อยากให้พี่น้องเพิ่นแบบติดตามนะครับก็จะมีแบบทั้งแหลกทั้งแถมทั้งไห้จังซี่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพามาแนะนำตรงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนะครับเนาะ
ครับผม
โซนด้านในนี่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาคู่ไว้ ก็คือยังสมมุติตัวนี้ครับผม ผสมวันที่ จะเขียนไว้ว่าครับ ผมจะผสมผู1แม่2นะครับเนาะผสมวันที่21พฤศจิกา เดือน21พฤศจิกาครับผม พวกนี้ก็ใกล้ อันนี้เป็นสายครับผมเป็นสายพันธุ์ครับผมเป็นทับไต่เชียงรายครับ
นี่นะครับ
ตัวผูครับผมผูนี้อายุจะอยู่ประมาณ ช่วงผมผสมเนี่ยอยู่ประมาณ3เดือนกว่าครับ ตอนนี้ผูก็ ผมใส่วิธีนี้จับครับพอดีว่ายันหนูเจ็บหางนะครับ
อื
ผมก็เลยใส่วิธีนี้จับเอา
ม นี่นะครับ
นี่เป็นผูครับ
เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้
ครับผมวิธีการเบิ่งตัวผูก็เบิ่งง่ายๆครับผม ก็คือ ตรงนี้เนาะตรงนี้จะบ่มีรูช่องคลอดครับ
อ๋อ
ตรงนี้จะบ่มีรูช่องคลอดครับ จะบ่มีรูช่องคลอดจะเป็นไข่ออกมาซื่อๆนี่ครับนี่คือตัวผู้
ครับ เป็นตัวผู้
โครงสร้างครับผมโครงสร้างพ่อพันธุ์ที่ดีก็คือหางโคนหางใหญ่ครับ โคนหางใหญ่ครับ
อืม
โคนหางใหญ่ตัวยาว
คันพ่อแม่พี่น้องไปเลือกเบิ่งก็ให้สังเกตเบิ่งต้องโค่นหางใหญ่ๆ
ครับโคนหางใหญ่ๆตัวยาวๆครับ
ตัวยาว
ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ทับไต่เชียงรายครับเป็นลูกนิ่งแล้วก็คือเลือดนิ่งแล้ว
ๆครับ
ครับผม ส่วนแม่พันธุ์นี่ก็สังเกตง่ายๆครับผม ก็คือ ตัวเมียเนี่ย ตัวนี้น่าจะท้องแล้วนะครับ ครับตัวเมียนี่จะมีช่องคลอดครับตรงนี้
อืม
นี่จะมีช่องคลอดเห็นไหมครับจะมีรูเล็กๆจึงนี่ตรงติดอวัยวะนี่เขานี่ จะมีช่องคลอดอยู่นี่ครับครับผม ตัวนี้น่าจะท้องแล้วครับนี่นุ่มออกละสังเกตง่ายๆครับเห็นนุ่มแล้ว
อืม ครับ
นี่ถ้านุ่มเป็นเม็ดข้าวสารนี่ก็คือ ท้องแก่แล้วครับ
นี่นะครับสังเกตเบิ่งว่าเป็นเม็ดข้าวสารเพิ่นมานะครับ
ครับ ครับผมนี่ครับนี่หูนี่ครับนี่ครับนุ่ม
นี่นะครับ
คือท้องแล้วครับนี่กะไวๆนี่แหละครับน่าจะท้องแตกแล้ว น่าจะคลอดแล้ว
อ่า หนูนี่วงจรเขาตั้งท้องประมาณจักเดือนครับ
หนูนี่เขาคู่ผสมเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่านี่ก็ท้องออกลูกแล้วครับ
อืม
ครับ
ระยะเวลาประมาณเดือนกว่าแค่นั้นก็คลอดแล้ว
ใช่ครับครับเดือนกว่าครับประมาณนี้ครับ
อ๋อเร็วเนาะครับเนาะ
เร็วครับปีหนึ่งออกได้ถึง5 ถึง 6เทื่อครับหนู แล้วก็จำนวนนี่ก็แตกต่างกันครับถ้าเป็นหนูแม่สาวนี่ก็อาจของผมนี่หนูแม่สาวออกเต็มที่อยู่นี่อยู่ประมาณ10ครับแต่ว่าถ้าท้องสองมากก็สิ10กว่า
อืม ครับ
ครับผมแต่ว่าบางโตก็เฉลี่ยแล้วนี่อยากให้แค่6แค่7พ่อครับเพราะว่าลูกเขาจะได้สมบูรณ์ ถ้าหนูตัวไหนออกมาหลายๆครับเราจะมีวิธีการก็คือว่าฝากเลี้ยงก็คือเอาลูกของตัวนี้
ครับ
ไปให้ตัวอื่นเลี้ยงน้ำที่มันออกไล่เลี่ยกันภายใน1 อาทิตย์
อื
คือจะออกไล่ๆกันนะครับหนูเขาก็ฝากเลี้ยงตัวไหนออกหน่อยเขาก็เอาตัวหลายไปฝากเลี้ยง
ม ครับ อ๋อตัวนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
บ่ให้ก็คือการแบ่งเบาภาระเนาะ
ใช่ครับ
บ่ให้หนูแม่พันธุ์โทรมเกินไปนะครับ
เพื่อผมใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
ครับ
ณที่นี่ละบันนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหนูนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหนูที่เพิ่งคลอดนะครับเนาะเพิ่งคลอดเมื่อนี้แหละครับ
ครับ
นี่เปิดเบิ่งได้เลยครับผมบ่ได้
นี่นะครับ คอกนี่เพิ่นกำล
ไอ้นี่ ครับผมั
งคลอดนะครับ
ครับผมบ่ฮู้แบ่งสุดแล้วนะ หรือหันในสุดนี่ครับ อาจจะดุแน่นะครับเนาะแม่เขา
นี่นะครับ กำลังห่วงลูกเนาะ
ครับกำลังห่วงลูก
ห่วงลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คือหั่งนี่เฮาต้องมาเฮ็ดให้แม่นบ่ครับ
บอครับเขาจะสร้างแลนด์มาร์คของเขาเองครับเขาจะสร้างธรรมชาติของเขาเอง
อ๋อ
ก็คือเวลาที่เฮาถิ่มฟางลงนี้สังเกตง่ายๆครับพื้นรอบคางเนี่ยถ้าหนูตัวใดสิออกลูกแล้วพื้นรอบคางเขาสิกวาด
อืม
เข้าไปตอมเพื่อเฮ็ดหั่งครับ
ครับ
จะเอาอาหารที่ให้เขาก็กวาดเข้าไปครับ
อืม
คือเพิ่มแบบเฮ็ดหั่งให้เจ้าของเพื่อลบเพื่อยังน้ำมันเนี้ยครับ
ครับ ครับ บัดนี้เฮาแยกนี่ต้องจักมื้อครับเฮาจังมาแยกเป็นแม่ท้องต่างหากได้ไหม
1 เดือนครับผม ยัง
พ่อสมแล้วจังซี่บ่ครับพ่อ
ออกจากท้องแม่ครับ
ออกจากท้องแม่
ให้แม่เขาเลี้ยงอยู่1 เดือน นะครับเนาะ1 เดือนหรือว่า25
อ๋อ
มื้อขึ้นไป
อ๋อ บ่ครับผมหมายถึงว่าการแยกแม่การแยกออกจากคู่สมนี่ไหมครับออกแยกออก
อ๋อก็คือให้ออกก่อนครับจะค่อยแยกบางคนก็บ่แยกครับแต่ว่าเฮ็ดที่ลบให้เฮ็ดที่ลบเป็นแบบ
อ๋อก็คือให้เขาอยู่นำกันกับตัวผู้ไปเลย
ได้เลยครับก็มีแต่ว่าฟาร์มอยู่ฟาร์มผมแก้ปัญหาการกัดลูกก็คือเอาตัวผู้ออก
อ๋อ เอาตัวผู้ออก
ครับเขาเรียกว่าแยกคอร์ดเอาสังเทคนิคง่ายๆครับอย่าเอาตัวเมียท้องแก่ออกไปเด้อครับเด้อถ้าเอาตัวเมียท้องแก่ออกไปนี่ตัวเมียที่ท้องแก่นี่สิคลอดนี่พิษกินครับลูกออกมากับกัดลูกได้คือกันครับ
อ๋อ
ต้องเอาตัวผู้กับตัวเมียที่หั่นได้คลอดครับออก
อ๋อ
อย่าจับตัวเมียที่คลอดที่แบบ ท้องแตกแล้วนี่ออกครับ
หมาย หมายถึงว่าอยู่ในบ่อเก่าเขานี่แหละ
ครับ
ให้จับตัวผู้กับตัวที่บ้านไก่สิคลอดเนี่ยออกแล้วก็แต่ว่าให้เหลือในบ่อนั่นคือ
ถูกต้องครับผม แม่กับลูก
แม่กับลูกที่เขาเตรียมคลอดอยู่
ครับ ครับคือจังสี่ครับน
อ๋อ
ี่ ถ้าคลอดแล้วเขาก็ให้เหลือแค่นี้ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้ก็กำลังคลอดนะครับ
นี่ครับคลอดได้ ได้หลายมื้อได้มันที่ วันที่6มกราครับ
อ๋อหก
ตรงนี้วันที่6มกราครับ
ครับ6 มกรา
6มกราเมื่อนี้กับวันที่เท่าไหร่เนาะ10 11 ครับ 11ครับผมหามือหนูหามือครับตัวนี้
11บ่ครับ5 มื้อเนาะ ประมาณ5มื้อนะครับ
ครับลูกกำลังงามครับตัวนี้ขนกำลังเริ่มดำครับ
นี่นะครับ
ขนกำลังเริ่มดำ
หนูพุกนะครับ
ครับผม
บัดนี้จักเดือนครับเฮาสิได้จับแยกจากนี้ไป แยกลูก
ถ้าลูกแค่3แค่4แค่5 25มื้อก็แยกออกแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าลูกหลายยังลูก10ขึ้นจังซี่ก็ให้เขาอยู่แน่จักเดือนเดือนกว่าเนี่ยครับเพราะว่าเพื่อจะให้แบบว่าเขาได้กินน้ำนมที่เต็มที่แต่ว่าวิธีการของฟาร์มผมจะมีวิธีการเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับเนาะก็คือ
อืม
ถ้าเฮาเอา ออกจากแม่แล้วนี่เฮาก็ต้องใส่นุ่มคือกันครับบ่แม่นว่าบ่ให้คือบ่แม่นว่าให้ยานุ่มเลย จะให้แบบว่า เอานมวัวแดงครับรสจืดไปเทให้เขากินแทนน้ำนำครับ
อืม
ครับผม
ก็อีกเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ครับเรื่องอาหารเขาเริ่มหัดกินหัดแทะตั้งแต่อยู่กับแม่เขาแล้วครับตั้งแต่ก่อนแยกแล้ว
เอาบัดนี้ฟาร์มเฮาให้กินอาหารแบบใดครับ
เป็นหัวอาหารหมูครับนี่ครับ
หัวอาหารหมู
นี่ครับตรงนี้เลย
นะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ
ครับผมตัวนี้เลยครับ
นี่นะครับเพิ่นให้ต้น
สอบละ400กว่าบาทครับ
สอบละ400กว่าบาทหนูอยู่นี่
ครับโปรตีนจะอยู่ประมาณ18ครับ
หนูอยู่นี่เป็นหยังจังใหญ่ไวเป็นหยังจังตัวอ้วนนะครับก็คือหัวอาหารหมูนะครับแบบนี้
ก็มีผสมข้าวเปลือกเพื่อลดต้นทุนครับมีผสมข้าวเปลือกเพื่อลดต้นทุนผสมข้าวโพดเพื่อลดต้นทุนผสมห้ำแน่เพื่อลดต้นทุนครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ถ้ามือใดเฮาให้ข้าวเปลือกให้ข้าวโพด ให้ ให้ข้าวเปลือกให้ข้าวโพดนี่หรือว่าให้หญ้าเนเปียหรือว่าหญ้าอิสราเอลนี่ก็บ่ต้องให้อาหารครับ แต่ว่ามือใดถ้าให้อาหารเขาก็บ่ต้องให้หญ้าครับ
อืม ครับ
ให้ก็มีถ้าแบบให้เขาแทะนะครับให้เขาได้แทะให้แขวเขาแบบได้ ฝนได้ พัฒนาแขวในการแทะการหยังเขานำเพราะว่าแขวมันจะบ่งอกยาวเกินไป
ครับ
ครับผม
บัดนี้ประมาณจักเดือนครับเฮาจั่งสิได้จับขายนี่ครับ
เริ่มจับขายตั้งแต่1เดือนขึ้นเลยครับบางคนก็สั่งเป็นหนูเดือน แต่ว่าอยู่นี่ผมจะขายหนู2เดือนขึ้นครับเพราะว่าหนูเดือนคือผมยังอยากให้กินนุ่มเป็นนุ่มรสจืดของวัวแดงอยู่ครับเพื่อเป็นการแบบช่วงกำลังสร้างโครงสร้างของหนูนะครับเนาะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับหนูเดือนนี่ประมาณใดเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเนาะ
ครับผม
ครับ
ที่นี่ผมจะพามาเบิงหนูเดือนนะครับเนาะที่แยกออกจากแม่แล้ว ก็คือเมื่อเขาแยกออกจากแม่แล้วเขาก็จะมาเป็นใส่บอผักครับเป็นบอผักแบบนี้
นี่นะครับ
ก็คือเป็นบอขุนเขาเรียกบอขุนครับ
อ๋อนี่นะครับก็เรียกบ่อขุนนะครับ
เป็นบอกอครับผมเขาจะใส่เป็นบอจังสี่ก็ได้ครับแต่ว่าต้องใส่2บอชิดกันก็คือ2แถวชิดกันแล้วก็เจาะเอาก็ได้ถ้าบออยากกอนะครับนะแต่ของผมนี่คืออาจจะพอมีเป็นซางแน่
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยกอกันด้านในจะเป็นขัดมั่นครับเพื่อกันหนูโดดขึ้น
อ๋อนี่นะครับ
ขัดมันครับผม
บางฟาร์มที่เบิ่งแล้วก็บ่ได้คัดมันนะครับก็คือหนูมันสิเกาะโดดขึ้นนะครับแต่ว่า
ครับผมหนูเกาะโดดขึ้นได้ครับ ครับผม
ฟาร์มนี่นะครับเพิ่นเฮ็ดแบบคัดมันไว้นะครับเพิ่น
จะมีรู ครับจะมีรูแลนสำหรับ2หม่องครับ
นี่นะครับ
หนูครับหม่องนี้จะเป็นหม่องกินหม่องขี่เขาบางหม่องก็จะไม่เป็นหม่องพักเขาครับผม
นี่นะครับคันเลยมานี่นะครับหนูนอนเต็มนะครับประมาณเป็นร้อยนะครับพออยู่นี่
ครับตัวนี้จะเป็นหนูเดือนกัวครับ หนูเดือนกัวครับตัวนี้
เป็นเดือนกว่านะครับเพิ่นนะ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ ให้กินตั้งแต่หัวอาหารเนาะครับ
ครับผมเพราะว่ายานุ่มแหละครับ
อืม
เพราะว่านี่ก็เดือนออกจากแม่มากก็ให้กินนุ่มไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้เป็นหัวอาหารแหละครับ
ครับตัวนี้ก็คือเดือนกัว
ครับผม
เดือนกัวนะครับ
จะมี ไล่ๆมาทางนี้ครับ
อันนี้คือกันนะครับ
ครับผม
ก็จะมาอีกตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นบักแตงโมบ่ครับหรืออย่างนั้น
ครับผมแตงโมให้กินแบบคลายเครียดครับหนูบางตัวเวลาเขาแยกออกมาเนี่ยมันจะเครียด
อ๋อเป็น อ๋อเป็นของหวานเนาะ
ครับผมมันจะเป็นอาการเครียดของหนู
ครับ
เขาจะให้เป็นยาข้าวโพด บางที่เวลายังลูกฟาร์มผมเวลาสื่อกับผมไปนี่ผมจะแนะนำให้ลูกฟาร์มว่าอาหารเนี่ยอย่าไปต้องไปตกใจนะครับเนาะบางทีเขาก็จะบ่ค่อยกินแต่ว่าเขาก็ให้เป็นข้าวโพดกับเป็นหญ้าเนเปียไปเพื่อให้เขาแทะให้เขาคลายเครียดครับ
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะเริ่มมากินอาหารเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับจุดนี้เป็นคอกหยังครับเนี่ย
ฟังทั้งนี้ก็จะเป็นหนูเดือนคือกันครับ
อ๋อเป็น
จะมีหนูเดือนที่แยกออกมาเพราะว่าทั้งนั้นบ่พอพอหนูเวลามันออกลูกมันออกเร็วครับออกเร็วแล้วก็ออกหลาย คือเวลามันออกมันจะออกมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดของเขาเลย
ครับ ครับ
ครับผมอาชีพเลี้ยงหนูมันถึงเป็นอาชีพที่แบบว่ารายได้ที่เป็นแบบว่าต่อเนื่องครับบ่จำเป็นต้องรอ3 เดือนบ่ต้องเป็นต้องรอ3 เดือนก็คือสามารถที่จะ
อืม
ถ้าเคยออกแล้วก็สิออกไล่ๆกันแหละครับเดือนต่อเดือนครับ
ออก บัดนี้เว้าเรื่องการตลาดสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งว่าให้เลี้ยงแล้วไปขายไสมั่นใจบ่ต้องมีตลาดรองรับแบบนี้
ครับผมที่นี่ก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับเนาะในเรื่องของตลาดของทางฟาร์ม ตลาดของทางฟาร์มครับฟาร์มหนูพุกใหญ่สำโรงนี่ครับจะมีตลาดรองรับก็คือตลาดของผมเอง จะเป็นตลาดสายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือเลี้ยงได้สวยงามก็คัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม ตลาดหนูเนื้อตลาดหนูเนื้อนี่ก็คือ คัดบ่ผ่านแต่ว่าน้ำหนักได้ก็ตีเป็นหนูเนื้อครับในราคาที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือ160ถึง170 บาท
ครับ
ถ้าช่วงเทศกาลก็สิสูงขึ้นเทื่อละ10 บาท5 บาท10 บาทครับผม ส่วนตลาดหนูมันหลาย
อืม
เฮาก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ครับก็คือในเรื่องของแบบรูปแบบของหนูอบโอ่งครับ หนูอบโอ่งที่นี่ก็คือว่าเฮาจะมีสูตรให้นะครับเนาะอย่างทีมงานเฮาอยู่ทั่วประเทศไทยนี่มีหลายจุดครับอย่างท่านบ่อยากตีเข้ามาทางฟาร์มผมเลยก็คือแบบมีหนูอยู่แต่ว่าบ่อยากตีขี้ขานส่งมาค่าขนส่งมันสิ้นเปลือง ท่านสามารถส่งเข้ากรุงเทพได้เลยครับเพราะผมจะมีตลาดรองรับให้อยู่กรุงเทพก็คือถนนพญาสุเรนรามอินทรา109นะครับเนาะตรงนั้นเขาเอิ้นว่าแถวกีบหมูครับผมกีบหมูนี่คือคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับไปทำมาหากินอยู่หั่น ก็ท่านก็บริโภคเรื่องเนื้อหนูนี่นิยมมากครับผม
ครับ
แล้วทั้งนี้คือผมจะให้เป็นไปเป็นในเรื่องแบบว่าถ้าท่านอยากส่งเป็นหนูสดเขาทั้งนั้นก็ได้ครับถ้าท่านจะส่งเป็นหนูอบโอ่งผมก็ให้สูตรไปท่านก็ส่งเข้าไปได้ครับ ในเรื่องตลาดก็ทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเนาะ ครับผม ที่นี่ก็มาเบิ่งหนูที่คัดแยกออกนะครับเนาะคัดเพศแล้วก็คือมีผู้มีแม่ครับผม
เห็นนะครับ
หนูพวกนี้จะเป็นหนูผู้หนูแม่ที่คัดเพศมาให้ลูกค้านะครับเนาะผู้ใดที่เข้ามา
อ๋อตัวนี้เฮาสำหรับไว้ถ้าเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับที่คัดแล้วก็คือผู้ใดเข้ามาที่ฟาร์มหรือว่าสั่งจองผมก็จะเอาหนูพวกนี้แหละครับที่จะคัดให้ลูกค้าก็คือชุดพวกนี้จะเป็นชุดละพันครับ
อืม
ชุดพันก็คือผู้หนึ่งแม่สอง
อืม ก็คือคู่หนึ่งเนาะคู่อ๋ออ๋อสามตัว
ผู้หนึ่ง ใช่ครับ
สามตัวนะครับ1,100นะครับก็
ผู้หนึ่งแม่สองครับผม
ผู้หนึ่งเมียสองตกตัวละ300กว่าบาทนะครับบ่แพงนะครับราคานี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมก็จะเป็นพวกนี้ครับคัดไว้ให้
อืม
ก็จะเป็นสายพันธุ์ครับผมก็จะมีอยู่ตามสายพันธุ์ที่พัฒนาครับผม ก็
อืม พวกนี้ก็คือว่ามั่นใจเอาไปก็คือเลี้ยงใหญ่ไว้แน่นอน
ครับผมคัดแล้วคัดคือพวกนี้จะคัดออกจากหนูเนื้อแล้วก็คือคัดสองรอบครับคัดรอบแรกก็คือคัดช่วงที่เขากำลังจะเริ่มเติบโตครับคัดรอบสองก็คือคัดโครงสร้าง
นะครับ ครับ
ครับผม
อืม
ครับคัด โครงสร้างโครงหยังใดก็คือโอเคครับ ครับผมก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะสามารถที่จะส่งออกแล้วก็ มี ตลาดรองรับให้ครับผมพวกนี้ตลาดบ้านเฮาตอนนี้มันติดโควิดนะครับเนาะจริงๆเนี่ยมันมีทั้งเพื่อนบ้านเฮาก็ติดต่อมานะครับเนาะทั้งเพื่อนบ้านสปป.ลาวแล้วก็ของกัมพูชานำก็มีเข้ามา สอบถามครับหลายอยู่แต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดเฮาก็
อืม
ขนย้ายกันลำบากนะครับเนาะก็ติดหมดโควิดนี่ก็อาจจะมีตลาดเพื่อนบ้านนำนะครับเนาะทางทีมงานก็
ครับ
เตรียมหนูเตรียมหยังให้พร้อมเลยครับเนาะเดี๋ยวจะพาตีตลาดเพื่อนบ้านนำนะครับเนาะ
ครับอยากให้ฝากหยังถึงเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีความสนใจในการเลี้ยงหนูนี่นะครับ
ครับผม สุดท้ายนี่ก็จะฝากถึงมือใหม่นะครับเนาะมือใหม่ผู้ที่สนใจ ที่จะ เปิดอาชีพเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับคือผมนี่เป็นอาชีพหลักเลย ถ้าท่านสนใจในแนวทางของการเลี้ยงหนูวิธีการเพาะพันธุ์หรือว่าสนใจในเรื่องของตลาด ก็ติดต่อเข้ามานะครับเนาะฟาร์มหนูพุกใหญ่สำโรงอุบลราชธานีเฮา อยู่นี่แหละครับขยายสาขาไปเรื่อยแล้วก็มีลูกฟาร์มอยู่เรื่อยครับผมก็ ให้ท่านติดต่อเข้ามาแล้วก็
ครับมีเบอร์โทรสอบถามมา
ครับผมเบอร์ติดต่อนะครับเนาะเบอร์ติดต่อก็จะมี2เบอร์ครับเดี๋ยวผมจำได้เบอร์หนึ่งจำได้แน่บ่จำได้แน่นะครับเนาะเอาเป็นเบอร์นี้ละกันนะครับเนาะ080 006 2157ครับผม
ครับอันนี้ไปบ่ถึกมาบ่ถึกเนาะ
ครับผม ครับผม
คันอยากมาศึกษาดูงานกับบ้านหยังก็ครับเนี่ยบ
บ้านพ้นเมืองครับบ้านพ้นงาม
้านพลงาม
ครับผมตำบลนนกาเล่นครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้ไว้บางหันที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าฟาร์มหนูพุกสำโรงนะครับเพิ่นจะเป็นแม่ข่ายนะครับให้กับเกษตรกรนะครับรายย่อยนะครับที่เลี้ยงหนูพุกนะครับแล้วก็เพิ่นก็สิเป็นคนไปจัดจำหน่ายนะครับหม่องนี้ก็คือเพิ่นมีช่องทางการตลาดของเพิ่นนะครับเฮ็ดให้เพิ่นมีความสำเร็จหม่องนี้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจในการ
ครับผมนะครับ
สิขายหนูพุกนะครับเลี้ยงแล้วบ่มีหม่องขายนะครับหรือว่าอยากมาศึกษาดูงานนะครับสอบถาม รายละเอียดเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับก็ สามารถมาศึกษาดูงานได้กับเพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่าหนูบ่ค่อยได้กิน คือรุด